ครับตอนนี้ถือว่าซุปเปอร์บล๊อกนะครับก็ได้ผันตัวจากการเป็นผู้ผลิต แล้วก็จำหน่ายอิฐมวลเบาเข้าสู่ธุรกิจพลังงานทดแทนอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับที่ประชุมผู้ถือหุ้นครับเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะไฟเขียวสดๆร้อนๆเลยครับอนุมัติการเข้าไปลงทุนครับในกิจการโซลาร์ฟาร์มห้าบริษัทด้วยกันกำลังการผลิตรวมกันของทั้งห้าบริษัทก็ถือว่าสูงทีเดียวนะครับสองร้อยเก้าสิบเมกะวัตต์มูลค่าในการลงทุนประมาณสักเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านบาททาง SUPER เองก็บอกครับว่าการเข้าไปลงทุนครับทั้งห้าบริษัทนั้นนะครับแต่ละบริษัทก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นเวลาถึง ยี่สิบห้า ปีด้วยกันนะครับตรงนี้ก็น่าจะช่วยการันตีรายได้ให้กับทาง SUPER ในอนาคตครับถามถึงแหล่งเงินทุนนะครับว่าเอาเงินมาจากไหนเข้าไปซื้อกิจการนะครับสูงถึงกว่าเกือบ สองหมื่น ล้านบาทตรงนี้บริษัทเองก็ชี้แจงครับว่าแหล่งเงินทุนนั้นมาจากสองส่วนหลักๆก็คือการเดินหน้าแปลงวอร์แรนท์ครับน่าจะได้เงินเข้ามาประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทด้วยกันนอกจากนี้ครับ SUPER เตรียมที่จะขายหุ้นเพิ่มทุนเป็นการขายหุ้นเพิ่มทุน พี พี นะครับขายให้กับนักลงทุนแบบเฉพาะเจาะจงจำนวนไม่เกิน สองพัน ล้านหุ้นก็คิดราคาขาย สองบาทห้าสิบ สตางค์ตรงนี้ก็จะได้เงินเข้ามาประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทนอกจากนี้เองนะครับบริษัทก็ได้รับวงเงินสินเชื่อจากทางธนาคารกรุงเทพอีกประมาณสักกว่า เก้าพัน ล้านนะครับก็แน่นอนนะครับว่าในเรื่องของ กระแสเงินสดนั้นไม่เป็นกังวลนะครับมีเงินสดเพียงพอนะครับในการขยายธุรกิจครับการเดินหน้าเข้าลงทุนนะครับเข้าไปซื้อกิจการนะครับห้าบริษัทโซลาร์ฟาร์มครั้งนี้ครับทำให้ปัจจุบันครับทางซุปเปอร์บล็อกก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือว่า พี พี เอ กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับล่าสุดเองตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยกับหกสิบ เมกะวัตต์และเขาก็มั่นใจนะครับว่าสิ้นปีนี้น่าจะครบ ห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับตามที่บริษัทเองคาดการณ์กันไว้ครับส่วนการเดินหน้าจ่ายไฟครับหรือว่า ซี โอ ดี ปัจจุบันนะครับมีโครงการที่จ่ายไฟไปแล้ว ยี่สิบแปดจุดเก้าห้า เมกะวัตต์ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะท้าทายพอสมควรเพราะว่าทาง SUPER เองตั้งเป้าว่าสิ้นปีจะมีโครงการที่ ซี โอ ดี หรือจ่ายไฟครบ ห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับต้องรอดูว่าจะทำได้จริงหรือไม่ครับเพราะปัจจุบันการจ่ายไฟยังค่อนข้างน้อยไม่ถึง สามสิบ เมกะวัตต์ส่วนปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับคาดหวังนะครับว่าจะมีโครงการที่พร้อมที่จะ ซี โอ ดี จ่ายไฟเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน เมกะวัตต์ก็จะมีโครงการสำคัญอย่างตัวโซลาร์ฟาร์มที่ประเทศญี่ปุ่นเข้ามาด้วยส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน เมกะวัตต์นะครับถือว่ามีโครงการที่จ่ายไฟมากที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้เลยนะครับถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งแต่ต้องรอดูว่าบริษัทนั้นจะทำได้จริงอย่างที่ทางผู้บริหารนั้นบอกไว้ด้วยหรือไม่ครับนอกจากตัวธุรกิจโซลาร์ฟาร์มนะครับหรือว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับทาง SUPER ก็ยังสนใจเข้าไปลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนรูปแบบอื่นๆทั้งตัว wind farm ครับหรือว่าโรงไฟฟ้าพลังงานลมรวมทั้งโรงไฟฟ้าพลังงานขยะด้วยอย่างตัวโครงการพลังงานลมนะครับตอนนี้ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญไปวัดกระแสลมในพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคใต้เบื้องต้นมีข้าวเก้าโครงการด้วยกันนะครับที่มีกำลังลม สม่ำเสมอแต่ยังไม่ได้ พี พี เอ นะครับก็อยู่ขั้นตอนของการเตรียมสัญญาเช่าที่ดินแล้วก็เดินหน้าทำประชาพิจารณ์ส่วนตัวโรงไฟฟ้าขยะนะครับก็เตรียมเข้าไปประมูลโครงการของทางรัฐบาลที่จะเปิดประมูลที่โคราชนะครับแปดเมกะวัตต์รวมทั้งที่จังหวัดนนทบุรีอีกยี่สิบเมกะวัตต์ด้วยกันล่าสุดเขาไปร่วมมือกับพันธมิตรเจ้าดังเลยครับกับฮิตาชินะครับเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีของฮิตาชินะครับเข้ามาลงทุนโรงไฟฟ้าพลังงานขยะพูดถึงตัวโรงไฟฟ้าพลังงานขยะนะครับแม้ว่าต้นทุนการลงทุนจะสูงกว่าตัวโซลาร์ฟาร์มนะครับแต่ตัวรายได้ที่จะกลับมานั้นก็จะมากกว่าด้วยเพราะว่าสามารถที่จะเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เหมือนโซลาร์ฟาร์มที่จะต้องผลิตไฟฟ้าเฉพาะช่วงที่มีแสงแดดแสงอาทิตย์เท่านั้นนะครับคาดการณ์กันเบื้องต้นนะครับรายได้จากตัวโรงไฟฟ้าขยะอยู่ที่ห้าสิบ ล้านบาทนะครับต่อเมกะวัตต์ต่อปีด้วยกันนะครับส่วนตัวโซล่านี่อยู่ที่ประมาณสักสิบล้านบาทต่อเมกะวัตต์ต่อปีครับส่วนถ้าดูกันในแง่ของตัวผลประกอบการกันบ้างครับหลังจากที่บริษัทเองนะครับเดินหน้าเข้าลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนอย่างเต็มรูปแบบมีการประกาศในเรื่องของแผนธุรกิจอย่างมีความชัดเจนครับก็คาดหวังนะครับว่าผลประกอบการน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแต่ทางผู้บริหารคนสำคัญอย่างคุณจอมทรัพย์โลจยะนะครับก็ออกมาบอกครับว่าถ้าถามว่าผลประกอบการปีนี้จะเป็นอย่างไรยอมรับเลยว่ายังคงขาดทุนอยู่เพราะว่าเป็นช่วงเริ่มต้นของการลงทุนหกเดือนแรกที่ผ่านมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับผลประกอบการยังคงขาดทุนนะครับกว่าสองร้อยกว่าล้านบาทปีนี้ยังคงขาดทุนแต่ปีหน้าก็หวังว่าหลังจากที่ตัวโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มเดินเครื่องจ่ายไฟ ซี โอ ดี แล้วครบห้าร้อยเมกะวัตต์น่าจะทำให้มีรายได้เข้ามามากขึ้นผลประกอบการน่าจะแข็งแกร่งขึ้นคาดหวังด้วยนะครับว่าอาจจะกลับมามีกำไรได้หลังจากที่ขาดทุนติดต่อกันมาหลายปีติดต่อกันและหากมีกำไรคุณจอมทรัพย์นี่บอกว่าจะจ่ายเงินปันผลให้กับทางผู้ถือหุ้นให้กับนักลงทุนด้วยนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะทำได้จริงอย่างที่คุณจอมทรัพย์บอกด้วยหรือไม่นะครับส่วนในแง่ของการลงทุนครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสไปสอบถามกับบรรดานักวิเคราะห์นะครับแทบจะไม่มีนักวิเคราะห์ท่านไหนให้คอมเมนต์เกี่ยวกับหุ้นตัวนี้เลยนะครับหลักๆเลยก็บอกว่าอาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของภาคธุรกิจที่ยังไม่มีความชัดเจนอาจจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของคดีความต่างๆนะครับดังนั้นในแง่ของปัจจัยพื้นฐานไม่มีการวิเคราะห์กันไว้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพทางเทคนิคกันแทนละกันนะครับถ้าไปตรวจสอบกันนะครับความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น SUPER นะครับหากย้อนดูต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ราคาหุ้นนั้นผันผวนมากๆช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับอาจจะมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับคดีความของวินเนจี้ด้วยนะครับก็ทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลงอย่างหนักเลยและหากเปรียบเทียบกันนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาราคาหุ้นของซุปเปอร์บล๊อกครับตอนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ sideway down ครับเป็นการแกว่งตัวในกรอบขาลงในกรอบแคบๆราคาหุ้นค่อนข้างที่จะนิ่งๆครับดูกันแล้วครับภาพทางเทคนิคนะครับก็แนะนำไว้นะครับหาก จะตั้งรับนะครับให้แนวรับไว้ที่หนึ่งบาทกับสี่สิบสี่สตางค์ส่วนแนวต้านด้านบนนะครับไปลุ้นกันได้เล่นๆนะครับประมาณสักหนึ่งบาทกับหกสิบสองสตางค์นะครับส่วนสัญญาซื้อนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คงต้องรอตัววอลลุ่มนะครับหรือว่ามูลค่าการซื้อขายให้มากกว่านี้เพราะปัจจุบันเองครับมูลค่าการซื้อขายค่อนข้างที่จะเบาบางกับหุ้นตัวนี้ครับและหากราคาหุ้นทะลุกรอบแนวต้านด้านบนครับหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์ไปได้ตรงนี้น่าจะค่อยๆซื้อกลับขึ้นมานะครับแต่ภาพรวมเองนะครับต้องฝากเตือนกันไว้ครับหุ้นตัวนี้ครับก็อาจจะยังมีหลายประเด็นนะครับที่อาจจะกดดันราคาหุ้นอยู่ครับทั้งในเรื่องของคดีความการชัดเจนในเรื่องของการทำเนินธุรกิจนะครับแผนที่บริษัทนั้นมีการคาดหวังกันไว้นะครับที่ตั้งเป้านะครับปีนี้ครบห้าร้อยเมกะวัตต์นั้นจะทำได้จริงหรือไม่ครับอันนี้ต้องรอติดตามด้วยรวมทั้งโครงการในอนาคตนะครับที่วางเอาไว้ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในปีหน้าและเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน เมกะวัตต์ในปีหน้าจะเป็นโครงการที่เพียงแค่วาดฝันขึ้นมาเท่านั้นหรือว่าจะเกิดขึ้นจริงตรงนี้ต้องรอความชัดเจนรวมทั้งความคืบหน้านะครับในการเข้าไปพูดคุยกับบรรดาพันธมิตรเจ้าอื่นๆด้วยนะครับทั้งจากญี่ปุ่นทั้งจากอินโดนีเซียฮ่องกงต่างๆนะครับจะเกิดได้จริงหรือไม่รอติดตามกันครับ